วันนี้อากาศร้อนมากเลย เมื่อกี้แวะเข้าเซเว่น หาซื้อไอติมกิน ไปเห็นนี้มาใหม่อ่ะ มันออกใหม่ใช่ไหม หรือพี่ปลาหยางตกข่าวอีก มันคือ ไจแอนท์โคนคาราเมล มัคคิอาโต้ มันคือไอติมรสกาแฟข้างในมีคาราเมลด้วยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ สามสิบห้าบาท ดูซิจะเป็นยังไงข้างใน เพิ่งเคยเห็น แล้วก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก ไม่รู้คนอื่นเคยกินกันหรือเปล่า ทุกคนเคยกินกันไหมอ่ะ มันคือรสกาแฟด้วยนะ อ๋อ มันแกะยังไงเนี่ย เฮ้ย ทำไมเจออะไรแต่แกะยากๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมัน อือฮะ มันมีที่ดึงนะ แต่ว่าว้าย มันละลายนิดนึงทำไมอะไอติมในเซเว่น ฉันเดินออกมาจากเซเว่นแค่แป๊บเดียวเองนะ คือจะละลายเร็วแท้ อืม อืม มันออกคาราเมล กาแฟ โรยหน้าด้วยถั่ว เดี๋ยวจะกินข้างในให้ดู ไหน <laughs> ไม่เห็นมีไส้แบบนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวหาให้ อืม ยังไม่เจอ แป๊บนึงนะ ใจร้าย เราเจอแล้วเจอแล้วนี่ เป็นไงล่ะ แน่โอ้เกือบหล่น มีคาราเมลข้างในนะ อืม อร่อย อร่อย เคยกินกันไหมทุกคน อร่อยบอกต่อ บ๊ายบายจ้า